มนัสไทยประนดไทยนรินไทย มีทอทอนมีผูกรักมีพักบอน มีพึ่งบารมีบุญทลันจวงทะลวงจำบุรุษนำอนงนูนบุรุษรุกอนงรุน ประจนรวมประจันบาน มิได้มีดก็เอาไม้ตะบองใหญ่ ตะบองยาวกระหน่ำฟาดพิฆาตลาวตะเลิดแล่น นาแดนดง เออ เออ เอ เจ้าปากเป็นป่าพนาเวทขอบเขตเขากลุ่มชะอุ่มนอ เขียวรุกขชาติดาดใบ ระบาดเรียวนา พริงเพรียวดอกดก กระดาน ดวง ปากเป็นมยุราลงรำรอน ฝ่ายฟอนอยู่บนยอดภูเขาหลวง แผ่หางกลางปีกเป็นพุ่มพวงน้องชะนีนวงเหนียวไม้ ชะมอเย ตา ปากเป็นหิมพานตระหง่านงาม อารามรูปพระสุเมนภูผา วินันตกหัตสการเป็นลันมาน การวิกอิสินทรยุคุณ ทร อากาศคงคาชลาสิน มุจลินหาแถว แนวสลอนไกรลาดศาสตร์เอี่ยมอรชร ฝูงกินนอนคนทาน วิทยา ลง เล่นน้ำดำดันอโนราชเน ใส สะอาดเยือกเย็นเห็นขอผา หมู่มังกรล่อแก้วแพรวพรายตาเน ทัศนารำลึก ถึงวัน ทอง